สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการยิงแผ่นนะครับผมมาแก้งานฝ้านะครับผมให้ เพื่อนนะครับผม ก็ เขาไม่ได้ใช้แผ่นกันชื้นนะครับผมเราต้องเปลี่ยนใช้เป็นแผ่นกันชื้นเอานะครับผมแล้วฝ้าเขาก็ยิงผิดด้วยนะครับ ยิงผิดแนวนะครับผม นี่นะครับผมแผ่นฝ้าโครงเขาวิ่งยาวแบบนี้นะครับผมแผ่นเขาก็ยิงยาวเหมือนกัน ยิงผิดนะครับผม เลยต้องมาแก้ไขใหม่ นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม นี่นะครับผมก็ยิงไป2แผ่นแล้วนะครับผมใช้ทั้งหมด5แผ่น การยิงโครงนะครับ ยิงแผ่นนะครับผมเนี่ยฮะต้องยิงแบบนี้นะครับผมถึงจะถูก นะฮะ ต้องตัดกันกับซีไลน์นะครับผมไม่ต้องยิงแผ่นยาวตามซีไลน์นะครับผมมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ดีเท่ายิงแบบนี้นะครับผมแผ่นกันชื้นนะครับผม ตราช้างเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ตอนที่ยิงแผ่นก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม ส่วนมุมตรงนี้นะครับผมจะติดเชื้อรานะครับผมจะเอายิบซ้ำออกนะครับผม ข้างๆนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ครับก็ได้ยิงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมฉาบเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ขัดแล้วก็ทาสีนะครับผม ก็เป็นงานซ่อมแซมนะครับผมเพราะว่าช่างแต่ก่อนเขายิงผิดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้แผ่นกันชื้นด้วยนะครับผม เราก็มาแก้ไข บ้านของน้องติ๊บ Channel นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับผมเป็นบ้านสวนนะครับผมบริเวณข้างๆก็สวนยางนะฮะ ก็ตื่นมาก็กรีดยางเลยนะครับผมใครที่ ทำเกี่ยวกับยางนะครับผมก็เข้ามาดูช่องของน้องติ๊บ Channel ได้เลยนะครับผมวิธีกรีดยางยังไงนะครับผม นี่ก็มาซ่อมแซมให้นะครับผมก็ก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปไปนะครับผมแผ่นเขาจะยิงไม่ได้ยิงเหมือนผมแบบนี้นะเขาจะยิงไปแบบนี้เลยผิดนะครับผม เลยแก้ไขให้ใหม่แล้วก็เอาแผ่นกันชื้นตราช้างนะครับผม มายิงให้นะครับผมแล้วก็เพิ่ม ตัวนี้นะครับผม เชื้อรา เป็นขอบ เป็นบัวไปเลยนะครับ นี่ฮะผมก็ฉาบเสร็จเรียบร้อย นี่ครับผม ข้างๆเราก็ฉาบมีผ้าฉาบอยู่แล้วนะครับผมข้างๆนี่นะครับผม ก็เหลือขัดทาสีนะครับผม ครับก่อนหน้านี้มันจะไม่มีบัวลงมา2 เซนนะครับผมใช้เชื้อราออกแบบให้เองทำบัว เพื่อกันน้ำอีกที่หนึ่งนะครับผมก่อนหน้านี้มันจะมีแผ่น ฝ้าเฉยๆนะครับ นี่ครับผมการทำฝ้านะครับผม ที่ถูกวิธีนะครับผม ให้ยิง แบบนี้นะครับผม ส่วนด้านนอกนะครับ ก็ จะมีการเพิ่มเชื้อราใหม่นะครับผมเชื้อราด้วย ก่อนหน้านี้ใช้แผ่นยิปซัมนะครับผมแผ่นยิปซัมเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้มีเป็นแผ่นยิปซัมนะครับ ก็รื้อออกหมดเลย ปิดเชื้อรา ให้ลงมา2 เซนจากฝ้านะครับผมฝ้าข้างในนะฮะ นี่นะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยวันนี้เหลือแต่ทาสีนะครับผมเดี๋ยวให้ พี่แซมจัดการนะครับผมพรุ่งนี้ วันนี้ก็มาทำให้1วันพอดีเลยนะครับผมทั้งปิดเชื้อราทั้งรื้อแผ่นเก่าออกนะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงตัวนี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ